เป็นอะไร เปล่า ทำไม มองอะไรใส่แว่น หมาหมาไม่เอา ไม่ยุ่ง ไม่กวน โมโห อารมณ์ไม่ดี ไอเกะเป็นอะไร เป็นอะไร ไม่เอา ถีบเลย มามาถีบทำไม ไม่ถีบ กัดนะ กัดอ่ะกัดกัด กัด กัดนะกัดนะไม่โอ๊ย เฮ้ย เจ็บ ไอกี้ เอา เขาใส่แว่นได้ไหมอะมามาเอาใส่แว่นหน่อยนะมาใส่แว่นหน่อย เอาใส่แว่นอ่ะจะใส่ไม่ใส่ ไม่ใส่แล้ว อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย มามาจะมาอารมณ์เสีย เอาแว่นเข้ามา ไม่ให้ เอามา ไม่ให้ เอามา ไม่ให้ เอาไม่ให้ เอามา กองเกาไม่ขึ้น ขึ้นมาทำไมบนนี้เอาลงไปเลย เดี๋ยวป๊าป้าตีไป เนียน มา ลง ลงก็ได้ ลง นี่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 มามาเอาแว่นมา เอาไปเอาไปเอาไป เนียนเอาไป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  เอาแว่นมาอ่ะบอกให้เอาแว่นมาอ่ะเอามาก็จบแล้ว แค่นี้เอง ไม่รู้เรื่องเลยมาม่านี่ฮะ